สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะบัวพาทุกท่านมายังตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ ตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นตลาดน้ำปลอดบุหรี่อีกแห่งหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ถ้าทุกท่านมีเวลาแวะมานะคะ ก็จะพบกับวิถีชาวบ้านค่ะ ด้วยชุมชนโดยรอบเนี่ยเขาก็จะมีสินค้าที่เป็นเรื่องของกินนะคะ มาขายด้วยนะคะ อร่อยด้วยค่ะที่สำคัญค่ะ แล้วก็สมมติมาเดินเล่นแล้วเมื่อยนะคะ ก็มีการนวดแผนโบราณค่ะ มีศิลปวัฒนธรรมไทยให้รับชมด้วย แล้วก็มีเสียงดนตรีเพราะๆค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านมาแต่เช้าค่ะ ที่นี่เขาก็ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมเดิมไว้ค่ะ ก็คือจะมีพระสงฆ์ค่ะ ท่านพายเรือมารับบิณฑบาตด้วย อยากทำบุญก็ได้ทำบุญค่ะ อยากเดินเล่นก็ได้เดินเล่น แล้วอยู่ริมน้ำนะคะ ลมเย็นสบายตลอดเวลาค่ะ ต้องลองค่ะ ทดสอบกันมาค่ะ
เราจะมาทานกันร้านอะไรครับ
ใช่เนี่ยอันนี้คือหมูสะเต๊ะหนูดีค่ะ
ครับ
คุณบางเคยเห็นหมูสะเต๊ะเข่งไหมคะ
อ่ะ
ปกติแล้วปลาทูมันจะอยู่ในเข่งใช่ไหมคะแต่อันนี้หมูสะเต๊ะมันอยู่ในเข่ง
ใช่ หมูสะเต๊ะหนูดีนะครับหมูสะเต๊ะหนูดี
อ่า ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่านุ่มมาก เดี๋ยวขอสักไม้ฮะ เดี๋ยวนุ่มหรือไม่นุ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชม
ทานน้ำจิ้มได้ไหมคะ
น้ำจิ้มเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ
นะ
เข้มข้นไหม
ร้อน ร้อน แต่ผมบอกได้คำเดียวนะครับ นุ่มมาก แค่นุ่มอย่างเดียวนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่อย่างนี้เลยสุดยอดครับ
น้ำจิ้มที่นี่เขาจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะให้พี่ผุดบอกหน่อยสิว่าเป็นยังไงน้ำจิ้ม
เป็นยังไงครับน้ำจิ้มเป็นยังไงอ่ะ
น้ำจิ้มเราจะไม่ผสมกะทิ
นะ
เราจะเป็นถั่วล้วนๆเคี่ยวจนแตกมันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไม่ปรุงรสไม่ใส่อะไร เราจะเป็นแค่เกลือน้ำตาลตามโบราณแท้ๆนะ
เดี๋ยวส่ง
น้ำจิ้มนะครับ เป็นถั่วล้วนๆเคี่ยวให้แตกมัน
ค่ะ ค่ะ
และไม่ใส่เครื่องปรุงเลย
ใช่
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือถั่วล้วนๆครับ
เพื่อสุขภาพหมูสะเต๊ะเพื่อสุขภาพค่ะ
เพื่อสุขภาพนะอ้าวร้านถัดไปครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
เอ้า เดี๋ยว
อ่ะ
แหมผมก็ถือติดมือเพลินเลยเห็นไหมครับ
อันนี้เหมือนเป็นของขวัญได้สำหรับญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อให้ผมเหรอครับ
ได้
เป็นของขวัญเลย
โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับได้กลับบ้านไปแล้ว ขอบคุณครับ ร้านต่อไปครับพี่อ้อยครับ
ต่อไปก็ร้านรองแลแกงใต้นะคะร้านรองแลแกงใต้ค่ะ
สวัสดีครับโอ้นี่ ร้านลองแล
รองแรก
แกงใต้เนี่ยท่านผู้ชมครับลองแลแกงใต้ครับร้านแกงใต้นะครับ
เนี่ย เออ
มีอะไรบ้างพี่อ้อยที่มันน่าทานเลยถ้ามาแล้วต้องทาน
อร่อยมาก จริงจริงๆร้านนี้นะคะอร่อยทุกอย่าง
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวพอสายๆก็จะหมดแล้วนะคะ
โอ้โหนี่
พอว่าประมาณก็หมดเนี่ย
ท่านผู้ชมดูสิ
เดี๋ยวก็จัด
จัดน่าทานไหมเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับอันนี้
อันนี้เป็นแกงเหลือแกงส้มยอด
แกงส้มแกงส้ม
แกงส้ม
มะพร้าว
เหลืองยอดมะพร้าว
อันนี้ต้มกะทิ
ต้มกะทินะครับ
อันนี้ใบเหลียง อันนี้แกงไตปล่า
โอ้นี ชิ้นใหญ่เลยชิ้นใหญ่เห็นไหมฮะ
อันนี้ไตปลาธรรมดา อันนี้ไตปลากะทิน้ำยาปู
โอ้โห
วันนี้เรามีกุ้งหวานจาก อยากให้ดูนะคะ เป็นกุ้งหวานจากทะเลปากพยูนจากทางใต้เป็นกุ้งทะเลแท้นะคะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ตัวใส
กุ้งหวานกุ้งหวาน
จะ กุ้งหวานตัวใสอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรอแป๊บนะครับแป๊บเดียวนะครับ
ๆค่ะ
ใสจริง
ใสค่ะ
เป็นยังไงฮะ
สดๆเลยค่ะ
โอ้โห
อร่อยมาก
ท่านผู้ชม
สะอาดใหม่
หวานแล้วก็มีเค็ม
อร่อย
รู้เลย
นิด
หวานเค็มนิดๆเอ้ยท่านผู้ชมนี่แม่ค้า
ๆแม่ค้าก็หวาน
แม่ค้าก็หว
ยังหวานเลย
หวานค่
าน
นี่ต้องมานะครับต้องมานะครับ
ะ ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะคะ
ร้านร่องแลแกงใต้เนี่ยต้องมานะครับ
ซ้ายแกง
ท่านผู้ชมครับร้านนี้เป็นกาแฟดริปนะครับได้รับรางวัลด้วย
อืม ใช่
นะครับ ผมรับประกันนะครับว่าร้านนี้เป็นกาแฟดริปที่อร่อยจริงๆนะครับ ดูคนเซ็นนะครับคนเซ็นจาก certificate นี้นะครับ
แก้วชงให้แก้วชงให้แก้ว
คุณกรินสุรวงศ์บุญนาคนะครับคนนี้ทำอะไรก็อร่อยครับน้องเขยผมเองครับอร่อยจริงๆ
อ่ะ
น้องผมเซ็นเอง
อ๋อ คนไหนคะคนไหนคนไหน
คนนี้ที่เซ็นนี่แหละ
คนเจนเนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะสาธิตเราให้ชิม
นะครับ อ่ะมาดูว่า
อันนี้คืออะไรคะ
กาแฟดริปที่นี่ทำยังไง ร้านหนึ่งครับพี่อ้อยครับอันนี้เป็นผมดูแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณใช่ไหม
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณค่ะ
ผมดูเครื่องแล้วน่าทานมากเลย
แล้วก็
ร้านอะไรครับ
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ชื่อบ้านกุลฉันทวิทย์นะคะ
โอ้บ้าน
กุลฉันทวิทย์นามสกุล
สันทวิทย์
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมครับมาดูความน่าทานของก๋วยเตี๋ยวโบราณบ้านคุณฉันทวิทย์นะครับ นี่ กำลังทำเลย
ไปถึง ออเดอร์ค่ะรับออเดอร์
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราทานก๋วยเตี๋ยวไปแล้วทานข้าวแกงไปแล้วเดี๋ยวเรามาทานของหวานกันบ้าง
ใช่ค่ะ
นะมีอะไรบ้างที่นี่
ร้านคุณ
ฟักทองสังขยาค่ะ
โอ้โหฟักทอง
ฟักทองสังขยา
สังขยานะครับ
ฟักทองญี่ปุ่น
ฟักทองญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม สวยมากน่าทาน
เมื่อกี้เราลืม
อันนี้ทานได้ทั้งลูกเลยไหมฮะ
ได้ทั้งลูก
ครับท่านผู้ชมครับทานได้ทั้งลูกเลยนะครับปั๊บเข้าปากทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ แล้วก็มีเปียกปูนกะทิสดค่ะ
เปียกปูนกะทิสด
ค่ะบัวลอยเผือกค่ะ
โอ้น่าทาน
ค่ะ ขนมกล้วย
โอ้อันนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้ไม่ต้องบอกว่าขนมอะไรนะครับ
ค่ะ
กล้วยเห็น
ใช่ค่ะ
มาเป็นชิ้นๆเลยครับขนมกล้วยครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงค่ะช่วงนี้นะมะม่วง
เอาข้าวเหนียวมะม่วง โอ้สวยนะข้าวเหนียวใบเตยหรือเปล่า
อันนี้ใส่ใบเตย
ข้าวเหนียวใบเตยนะครับ
ใส่ใบเตยด้วย
เอาครับพี่อ้อยครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเขาโอ้เห็นภาพแล้วอยากจะมายังไงครับ
ค่ะที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันของเราเนี่ยนะคะจะอยู่เป็นตลาดน้ำซึ่งอยู่ในวัดนะคะคือถ้าเกิดว่ามันจะมีสองตลาดถ้าจะมาตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันต้องเข้าวัดตลิ่งชันอย่างเดียวตลาดจะอยู่ริมคลองนะคะเรามีคลองสองคลองที่เชื่อมต่อกันและที่สำคัญก็คือทุกๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะมีการตักบาตรทางน้ำนะคะถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะมา ตักบาตรทางน้ำร่วมกันช่วงเช้าก็เรียนเชิญได้เลยนะคะที่โซน A นะคะแล้วก็สำหรับอาหารของเราเนี่ยมีทั้งหมด4โซนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโซน A โซน B โซน C แล้วก็โซน D ที่นี่นะคะเรามีของดี ของอร่อยนะคะเขาเรียกว่าของดีของอาหารถูกปากนะคะของฝากถูกใจนะคะก็มาที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันที่เราเปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เชิญเรียนเชิญได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าจะมาที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันต้องขับเข้ามาที่วัดตลิ่งชันอย่างเดียวนะครับ
วัดตลิ่งชันค่ะ
ถ้าขับไปวัดอื่นไม่ถึงที่นี่นะครับและบอกได้เลยว่ามาที่นี่นอกจากจะอิ่มท้องแล้วอิ่มบุญด้วยครับเพราะได้มีการทำบุญตักบาตร ทางน้ำนะครับเป็นที่เดียวที่ผมคิดว่าน่าจะเหลืออยู่น่าเป็นอัตลักษณ์เลยนะ
ทางน้ำค่ะ ค่ะเป็นอัตลักษณ์ใช่ค่ะเพราะตอนนี้ถือว่าจริงๆการตักบาตรทางน้ำเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีแล้วแต่นี่เราเป็นการสร้างอัตลักษณ์ของเราไว้นะคะตามวิถีของตลาดน้ำชุมชนค่ะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเนี่ยนะครับนอกจากว่าท่านผู้ชมมาแล้วอิ่มท้องอิ่มบุญแล้วที่ตลาดแห่งนี้พี่อ้อยยังให้ความสนับสนุน To be number one ของชุมชนบ้านคู่ครองด้วยนะครับอ่ะน้องคะมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมในเรื่องของ To be number one เรื่องของเยาวชนบ้าง
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันมีกิจกรรมดีๆของทาง To be Number One ชุมชนบ้านคู่ครองค่ะ ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ทางชมรมของพวกเราค่ะ ได้จัดทำการแสดงโชว์มาด้วยกันทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
นี่แหละครับเยาวชนไทยรุ่นใหม่นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาในการทำกิจกรรมของชาวชุมชนให้ห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าและสารเสพติดครับ